สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ อยู่ในครัวเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือกระทะและหม้อ หลังจากที่เราซอยอันนี้เสร็จแล้วนะมะละกอ นี่ แล้วก็มีกับข้าวสองอย่างนะ อันนี้เป็นเอ็นข้อไก่นะ ที่เอาออกมาจากช่องฟรีซนะ เราที่ทอดนะ เอฟ ซี ทอดไปด้วย ทำแกงไปด้วยนะ หนูบอกเลย เมนูเนี่ยหลับตาก็ทำได้นะพี่ นะ คือระหว่างไม่ให้เสียเวลาเรามีสองเตา เราต้องฝึกวิทยายุทธไปก่อนนะ เมื่อกี้ไทยอุดรเก็บของเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาทำกับข้าวไทยอุดร นี่ เห็นไหม ทำไมเนี่ย นี่ นี่คือเอ็นข้อไก่ที่อยู่ในตู้แช่เด้อพี่ๆเด้อ นะ ตู้แช่ขาวน่ะ มันเก็บอุณหภูมิได้ดีมาก หลังจากนั้นเราก็หันมานี่จ้า ปล่อยนางเดือดไป นี่ มาจุดแก๊สตรงนี้ ที่เตรียมพริกแกงไว้แล้ว นะ นี่ คลิปแรกเราทำไปให้เราให้ดูว่าเราสับมะละกอ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เอาข้าวไปให้เป็ดนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการต้องขยันนะพี่ เออ นะ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองนะ บอกเสมอทุกวันว่า คุณไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเอง อืม มันจะมีหรือมันจะไม่มีนะ มันก็อยู่ที่ตัวเรานะพี่ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงแล้วก็ผัด มันจะมีสองอย่างนะ แกงเนี่ยนะ หนูจะบอกให้มีสองอย่าง คือจะทำแบบ ไม่ใส่กะทิก็ได้นะ ใส่กะทิก็ได้นะ แต่เราใส่กะทินะ นี่ เขาเรียกว่าแกงมะละกอ อืม เราก็ใส่กะทิ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะ เราได้เนื้อปลามาแล้วเด้อพี่เด้อ เดี๋ยวไปเอาเนื้อปลาก่อนเด้อ นี่เนื้อปลาที่สับมาแล้วนะ ไม่ได้สับเองนะ นี่เห็นไหม ไม่ใช่เนื้อหมูนะ เนื้อปลา คนสับมาให้แล้ว นี่เราก็ใส่ลงไปนะ เราสั่งใครไว้ล่ะ นะ <laughs> นะ ก็บอกแล้ว ถ้าเอาอะไรมาให้พี่นัทนะ อย่า อย่าเอามาตอนที่มันตัวดิ้นแดกๆ ทำให้หนูด้วย นี่ นี่คือเนื้อปลา แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆนะ อืม ผัดไปเรื่อยๆ รวมกับพริกแกง อืม ผัดให้มันเข้ากัน อืมระหว่างนั้นก็นู่นเดือดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปแล้วก็ทอดไปนะพี่ อืม เห็นไหม โอ้โห น่ารักมากเลย ทำเนื้อปลาได้ละเอียดมาก นี่คือเนื้อปลา แล้วก็ค่อยๆหยอดกะทิไปทีละหน่อยนะ มันก็ต้องหยอดเยอะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือ แกงปลาใส่มะละกอ อ๋อ ใส่เกลือลงไปหน่อยก่อนเด้อ หาเกลือก่อนดิ เนี่ย เกลือ ว่าเราจะใส่เกลือนะ เกลือนะ เกลือ เกลือ ไม่ใช่ผงชูรส ดูไว้ก่อนเกลือ เกลือ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะพี่ โอเค ฝั่งนี้ก็ทอดไป ฝั่งนี้ก็ผัดไป เดี๋ยวมาดูกันเด้อ นี่ เราใส่ไป มันไม่ได้ยากนะพี่นะ ไม่ยากเลยนะ เขาเรียกว่าแกงมะเขือ เอ่อ แกง เดี๋ยว แกงมะเขือ แกงมะละกอ โอ้ย สมองสมอง เออ นะ วิ่งไปเก็บไอ้นั่นมาสมองสมองนะ เบอร์กระมอดและเช้าแต่เช้าเครื่อง error นี่เห็นไหมเริ่มเหลืองแล้ว อืม เอ็นข้อไก่ของเรา อ่ะ นะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะพี่ จนเนื้อปลาเข้า เข้าเส้น เข้าเส้น โอ้โอ้ my god หมด อืม ใส่เลยจ้ามะละกอที่เราสับไว้ นะ นี่ คลุกเข้าไป ใครเคยกินมั่งยกมือขึ้น นะ ใครเคยกินมะละกอมั่ง แกงมะละกอนะจ๊ะ แกงบ้านๆนะ ใครคิด เอ่อ ใครเคยกินแกงมะละกออย่างนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกพี่นัทหน่อยนะ เออ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกหนูหน่อย ผู้ใดเคยกินแกงมะละกออย่างนี้มั่งนะ เรา เราก็ใส่พอประมาณที่เหลือเดี๋ยวเราไว้ตำส้มตำ อืม กินพอมื้อพอนะพี่ๆ เออ นี่จ้า แค่นี้พอ ถ้ามันรู้สึกว่ามันจะแห้งใช่ไหม โอ้ แต่ไม่ต้องใส่นะ เพราะว่า น้ำมะละกอมันจะออกมา ปล่อยนางเดือดไปนะ ระหว่างนั้น เราก็จะใส่ ใบมะกรูดลงไป ให้มันหอม นี่ สีสัน นี่คือแกงมะละกอนะ ต้มไปสักพักก็เสร็จแล้วนะ กับข้าวเช้าเนี้ยไม่ได้ยาก เห็นไหม แกงไม่ทัน แกงไม่ทันเออ เอ็นข้อไก่สุกเลย นะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแกงง่ายๆนะพี่ อยู่ในครัว เราจะทำแบบว่าไม่ใส่กะทิก็ได้นะ เราแบบทำแบบไม่ต้องไปใส่กะทินู่นนี่นั่นก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เรา ชอบถนัดใครถนัดมัน แต่พี่นัทว่าใส่กะทิแล้วมันจะแซ่บ นะ เอ็นข้อไก่ก็เสร็จ กับข้าวก็เสร็จเช้าเนี่ย เออ เป็นอะไรที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้ ในบ้านเรานะ มันก็กินได้นะ ในบ้านเราเราแกงหม้อน้อยๆพอ เพราะเราอยู่กันสองคนนะ ถ้าบ้านใครมีใบยี่หร่านะ ก็ให้ใส่ใบยี่หร่าปิดท้ายได้นะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใส่แค่มะกรูด ก็ชิมรสเอา จะเอารสไหนอะเด้อ ไปกินข้าวกันจ้า เสร็จแล้วจ้า ไปกินข้าวกันในบรรยากาศที่ฝนตก นี่มันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ แห้งๆ ไม่มีน้ำนะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ แต่ตอนเนี้ย อืม ฝนตก นะ น่าจะทั้งวัน วันนี้น่าจะทั้งวันเลยอะ ทั้งวันนี้นะ ก็ได้ตัวเลยนะ